เอาละนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของ Minecraft ในซีรีส์ของ Pokemon กันอีกแล้วนะครับนะก็วันนี้นะครับผมได้มาอยู่ตรงจุดๆที่บอกว่าห่างจากจุดเมื่อวานไปสักนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะนี่ตรงนี้แล้วผมก็เดินอ้อมตรงนี้แต่ทำไมแบบมันไม่โหลดวะ นะฮะเดินอ้อมแล้วก็เดินอ้อมตรงนี้นะแล้วก็เจอ Extreme Hill นะครับแล้วก็ มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมียิมน้ำด้วยนะซึ่งลืมเฮ้ยทำไมบ้าน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะซึ่งผมวางไปแล้วหลายรอบเลยด้วย นะเออเด็กไม่ฮิวว่ะ เฮ้ย อะไรอะ healing your party สามารถ healing ให้กับปาร์ตี้ของเราได้ครับหมีเท็ดดี้ของเรานะครับผมเรียกว่าเท็ดดี้เลย teddy bear นะฮะโอเคนะคือคงจะไม่มีอะไรว่าแล้วมันน่ารักดีนะฮะวันนี้เราก็จะไป จับ Pokemon กันดีกว่านะครับนะก็ ไม่รู้ว่าจะจับได้ตัวอะไรบ้างนี่มีมอสบอสบอสเฮ้ยมาถึงก็เจอบอสเลยเหรอ บอสชัวสีเขียวนะฮะระดับ easy นะฮะแหม ไม่ถึงวะ ฮะฮะไม่ถึง ซึ่งโปรเรื่อง Pokemon นะครับนะผมก็พอรู้เรื่องมานิดๆหน่อยๆแล้วไม่ได้ดูซีรีส์ อ่าเก่าแล้ว นะฮะเจอนี่มั้งนะครับนะเออเออค้างเลย นะฮะ ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับนะว่างๆผมก็ดูไป นะจนดูแม่งจะจบอยู่แล้ว <laughs> นะครับนะเออบอสเราไปนู่นแล้ววะ ไม่ถึงอ่ะบอสอ่ะ นะฮะอันนี้ผมก็เดินไปสำรวจไม่ไม่ไม่ใช่เด็ เดินหา Pokemon จับไปเรื่อยๆนะฮะลัตต้ารัตต้าเออ แล้วกันเนาะลัตต้าแล้วเนี่ยตัวหนูสีม่วงแล้วกันนะฮะลัตต้าแล้วกันเนาะ เรียกถูกวะ <laughs> ลืมเบี้ยวชื่ออะไร ลัตตาต้าเออ <laughs> ผมเรียกว่าลัตต้าเลยเลยง่ายๆนะฮะโอเคเราไปเขตอะไรดีอะ เออ เราไป Swampland ดีกว่านะครับผมมีตัวเป็นลูกออสลูกออสน้ำอ่ะนะฮะอยากได้มาก เอาไว้ใช้ Hyper Pump ป่ะวะมันมีปะ Hyper Pump <laughs> ไม่รู้มั่ว <laughs> นะฮะเอออ่าฮะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วแม่ โอเคนะฮะซึ่งอ่าเราจะเจอลูกออสหรือเปล่า <laughs> นี่แหละเว้ยประเด็นของผมเลยเว้ยถ้าเกิดเจอแล้วผมจะฆ่ามันทิ้งหรือเปล่า เออ <laughs> นะฮะเออเจอกบจบพิษกบพิษนะฮะกบพิษตัวเล็กมากเลยอ่ะ โอ้โหเฮ้ยกดดักก็น่าสนนะเว้ย จับกดดักดีไหม ผีอ่ะผมอยากผมอยากผมอยากได้ผีมากเลย มันชื่ออ่าชื่ออะไรวะเก่งก้าปะไม่รู้นะ ชื่อโกดหรือเปล่าไม่รู้สักอย่างอะไรไม่รู้อะไรเลยนะฮะอ่านี่หอคอยที่ผมน่าจะไปแล้ว มั้งแล้วบอสยังอยู่หรือเปล่า หึ ถ้าบอสยังอยู่เนี่ยผมจะขึ้นไปนะนี่มันคือผีที่ชอบหลอกคนอื่นไปทั่วเว้ยผมจำผมจำได้เว้ยไปดูมาเว้ยโอ้โหดูแลดูมีความรู้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งว่ะเฮ้ย แหมในกระทั่งนี้มันไม่มีเฮ้ยเต่าเต่าเต่าตอนนี้ในเรื่องนะฮะ แม่งใช้ท่าตอด ได้ด้วยเว้ยกัดกัดแบบตอดอะเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยเฮ้ยน่ารักจัดเลยเฮ้ยต้องได้แล้วตัวนี้ผมอะเฮ้ยน่ารักอะผมจับตัวที่แม่งน่ารักไปก่อนเลย <laughs> ตัวเนี่ยตัวที่เป็นประโยชน์อะไรมากผมจะไม่จับอะไรเลยอะไรเลยเว้ย แม่เออเบลอเบลอ อ่า ทำไงให้มันไม่ตายข่วนธรรมดา ข่วนโอ้โหมามาตีได้ตีได้เอามาให้สุด เฮ้ยได้อยู่ได้อีกประมาณสามครั้งนะฮะแหมถ้าผมจะเอามือชี้ทำไมในเมื่อผมไม่ได้เปิดกล้อง อยากผมอยากซื้อกล้องมาเปิดอยู่นะแต่ก็นะไม่มีตังค์นะเออตอนนี้ เฮ้ย จิกมันไม่โดนเหรอเฮ้ยจะตายแล้ว เออเออไม่ได้แล้วอีกอีกถ้าเกิดอีกรอบหนึ่งอะตายแน่ๆเว้ยไปเอาต้าบอล นะฮะจะโดนหรือไม่จะจับได้หรือไม่เต่าน้อยสุดแสนน่ารักร่างแต่ร่างสองอะดิ ร่างสองหรือสามวะ ไม่รู้นะได้แม่งแบบว่ากลายร่าง ช่างมันเถอะ <laughs> กลายร่างแล้วมันจะดูว่าเถื่อนมากเลยเว้ยนะแต่นี้มันน่ารักมากเลยโซคิวอะกระกระบองทุยกระดองมันดูนุ่มนิ่มอะนะผมชอบดี นะฮะโซคิว <laughs> อ่า มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมไปฮิวก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมกลับมาใหม่แล้วกันนะคือ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ได้กลับมาจนแม่งมืดแล้วซึ่งผมจะไปหา กบชี้กันดีกว่า หรือกบธรรมดาก็ได้แบบว่าคล้ายๆกบชาซาโตชิอ่าเห็นว่าชื่อเรียกยากจังเลยแบบ เออเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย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 ตัวนี้ผมอยากได้อยากได้อยากได้ตัวนี้อยากได้ไปทั่วเลยผมอะ <laughs> อยากได้กูกูต้องการกูต้องการอะไรอะบรีบีอะไรบรีสวัมเหรอไม่ใช่ <laughs> เอาหายหายเอาหาบินจุกมันจุก เฮ้ย มันจุกผมอะทุกคนผู้ชมนี่โอ้โหตัวนี้ผมตัวโปรดเลยนะต้องไปได้จับหนอนอีกไหมเนี่ย <laughs> นี่โอเคเฮ้ยอาหารอาหารจะเป็นเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ไม่รู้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  เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรอีกา เฮ้ยตัวนี้เรามันจะวิวัฒนาการเป็นผึ้ง เออเออแหลกแหลกใช่ป่ะใช่ป่ะ ผมคุยกับใคร ขนาดขนาดผมเพิ่งดูมาแล้วแม่งลืมไปแล้วว่ะนะเออ โอเคตัวนี้แหละเออไม่ ไม่มันดูน้อยหน่อยอ่า ทำไมเลื่อนโปเกมอนไม่ได้ โอเคได้ละ เฮ้ เอาว้าวว้าวว้าวอ่าอ่าโอเคมีน้อยขวดมันขวดมัน เออ ตายเลย เวแล้วเฮเซเลซ่าอะไรเนี่ยโอ้โหตีทีตายเอาเย่ว่ะ ผมต้องหาโปเกมอนน้ำเพิ่มว่ะคุณผู้ชม นะ จริงๆนะยังมีตัวหนึ่งนะเออแต่โอ้แหลกแหลกแต่ค่อย เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะเออ เดี๋ยวนะ โอเคทำไมวันนี้แบบดูทัศนวิสัย ต่างจาก กด J วะ <laughs> ซึ่งผมหวังว่าน่าจะเป็นกบชี้นะฮะ เอ๊ะมันทำไงให้มันเป็นเหมือนเดิมวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรแปลกๆเฮ้ยมีเต่าเกิดอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอะไรอะ ตัวน้อยค้างคาวเออเบลอเบอร์เบอร์ค้างค้างค้าง คอมพิวเตอร์ นะ จะพังเอาแล้วนี่คอมพิวเตอร์ เออเบลอเฮ้ยตัวนี้พ่นไฟได้ปะ สกังเนี่ยเห็นในการ์ตูนมันพ่นไฟได้เว้ย นะอยากจับว่ะ เฮ้ย แมวแมวแมวผมมาหาสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยว่าเกงก้าเอยอะไรเอยมันอยู่ใต้ดินอ่ะ เออแหลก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 อะไรวะเฮ้ยแหลกอะไร แหลกอะไรเฮ้ย เฮ้ยหรือว่าหรือว่าผมเข้า Roblox ค้างไว้ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะโอเค เฮ้ยเก่งกล้าอยู่แถวนี้ป่ะจ๊ะเฮ้ยผีน้อยผีน้อยตกน้ำเฮ้ยตัวนี้ตัวแก๊สนะ เออภาคก่อนๆแม่งเป็นคู่หูเลยครับ แก๊งล็อกเก็ตใช่ไหมไม่รู้ว่าผมมั่วเฮ้ยนี่ร่างสองครับนะเฮ้ยร่างสองเท่ว่ะ นะเท่มากร่างสอง สุดยอดยอด ร่างสองมันเท่กว่าร่างแรกแบบมหาศาลเลยว่ะ อืมกับซาโตชิคงจะไม่เกิดง่ายๆนะฮะ อันนี้ผมคงจะจับตัวอะไรได้ก็คงจับไปก่อนนะเออ ผมหาตัวใดที่น่าสนใจจับแล้วก็น่าจะจบคลิปนะฮะง่ายๆเนาะไม่หรอกเก็บเวลไปด้วยลืมเลยเป้าหมาย ผมน่าจะเก็บเวลไปด้วยมามาธาตุผี ผีพิษปะวะไม่รู้ว่าลืมแล้วตัวเนี้ย พ่นไฟได้หรือเปล่า พ่นไฟใส่ พ่นไฟอือตายไปโอเคถ้าเกิดมันเลื่อนเหลือน้อยน้อยหนึ่งผมก็น่าจะจับนะฮะแต่นี่มันหมดหลอด นะผมก็ไม่เอา ปึ๊บเข้าให้ double click ชัวร์ชัวร์ชัวร์ แรงนะแรงนะตัดแรงมากเลยเนาะ โหเบาว่ะเบาว่ะเฮ้ย แล้วแถมตีหลังด้วยนะโอ้โห โอ้โหแรงว่ะเฮ้ยเต่าตัวแค่นี้ตีแรงจังวะเฮ้ยเฮ้ย เต่าตัวแค่นี้โอ้กินปลาสดแม่งเลย จับซูแบทแม่งเลยนี่ แม่ ซึ่งบ้านผมน่าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะตรงนี้ทำเลแม่งดีกว่าไอ้ตรงแบบว่าอะไร ไอ้ตรงบ้านเก่าเราเยอะเลยตรงบ้านเก่าเรานี่แม่งเป็นแต่หิมะเว้ย ซึ่งเออซึ่งมันมีคนมาทาสู้ ทาสู้ทาสู้แม่ทาสู้ ดูน่ารักขึ้นอย่างวะน่ารักมากเลย โซคิวอ่ะ อ่าห้าสกังเงี้ย สกัง โหขึ้นขึ้นไม่ได้ด้วย ต้องขุดเอาโห แม่ เอ่อห้า อ่าฮะ ตัวอะไรอะสกัง เฮ้ย ไม่เอาต้องเก็บต้องเก็บไว้เออต้องเก็บไว้เผื่อเจอเกงก้านะฮะ ตัวโปรดของผมเลยในโปเกมอน ตัวโปรดแบบจุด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 คืออะไรจะจับสิแม่ เออเราเจอ เมกา อะไรวะ สวมเผ็ดใช่ไหม ผมก็จำชื่อไม่ได้นะอะไรเผ็ดๆ <laughs> บอกว่าตัวนี้โอ้โห สีแดงซะด้วยสแวมสแวมสแวมอะไรตัวพีป่ะสแวมเผ็ด ฮะสแวมเผ็ด ซึ่งเราไม่ได้ต้องการสแวมเผ็ดนะฮะเออพูดซะเป็นเผ็ดร้อนอ่ะเอองูงูงูมาดิอยากจับ มามางูน้อยเมื่อไหร่เราจะ level up วะ เฮ้ยไม่ใช่ดิเราเมื่อไหร่เราจะนี่ เพิ่ม เป็นอะไรร่างสามนะฮะซึ่งก็ไม่รู้อะไรเลยโอ้โหจะตายเอา เออตายไปไม่จับแล้วก็ได้นะแต่ตายไป ผมจะตายแทนแล้วไงแม่ เออ กดตัวเจดูดีกว่าเราก็ได้ไม่ต้องเดินไปมาค้างเลย เปิดคอมไว้สี่ห้าวันไง โอ้มีแต่ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยเก่งก้าอยู่ข้างบน เก่งก้าเออว่ะตัวเก่งก้าตัวนี้มันก็อยู่ข้างบนนี่ว่ะเก่งก้าบอกว่าวะไม่รู้จับจับมาก่อนน่าจะมันน่าจะเป็นเก่งก้าร่าง ร่างสองบอกว่าวะ คุยกับใครนะฮะโอเค โอเคตอนนี้เรามาถึงจุดจุดที่นะ อ่า บอกว่าอะไรอ่ะมีเก่งก้าอยู่สองสองตัวนะฮะเก่งก้าปะไม่รู้นะผมอะ มั่วมั่วๆไปก่อนแต่ก็รูปทรงสีนะใช่เลยเว้ย นะ เออ เก่งก้าเป็นตัวที่โปรดปรานของผมมันต้องได้มาอยู่ครอบครอง นะ อ้าวครับสิเอา เออนึกว่าบั๊กเอาเบลอเบลอ อ่าบล็อกเอาเอา อ๋อเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเกมดี เกมดีแบบสุดๆไปเลย แรมเพจแลนแลนเทิร์นอะไรพวกนี้เยอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยหลุดหลุดหลุดเผลอหลุดคำหยาบไม่ได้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  ที่ไหนว่าสวัสดีจ้า ดีจ้า ผมจะไม่ไม่ทุบทิ้งนะ แหมขี้เกียจนะ โอเค มาสู้กัน อะไร ฮัน ฮันเตอร์เดินจบ <laughs> สู้กันอ้าว ทำไมอ่ะ อะไรฮอนฮอนฮอนอยากกินฮอนเหรอ ผีแพ้อะไรวะไฟ น่าจะได้อยู่นะฮะแต่หมัดเนี่ยเนี่ย double click ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะทะลุ อ่ะ sleep ตัวนี้ไร้กาดโอ้โหตัวนี้ไร้กาดจัดๆอะบอกเลย ดีนะไม่มี ยงยาด้วยไม่มีแมงป่อง จะจับได้ไหมเนี่ยเออได้อยู่ได้อยู่ด้วย ไม่น่าใช่การโจมตีผมมั้ง มันน่าจะเป็นบาดเจ็บเองหรือว่าอะไรยังไงวะไม่ได้อ่านอะไรเลย มาเก่งก้า จงมาเป็นเพื่อนของฉันซะ ฉันยอมรับเหนื่อย <laughs> อ้าวอ้าวไม่ยอมด้วยเออ ตาย เก่งก้า ถ้าเกิดตะตัวไหนผมมี sleep นะผมสบายบอกเลยสบายสบายเฮ้ย lucky ไง lucky นะครับมันสามารถนี่ได้ ไม่ได้วะ รำคาญเสียงไอ้พวกประ ประกอบแล้วเสียงเสียงประกอบเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไร ไม่ริวเหรอไม่ริวมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตัวอะไร งูเหลือมเหรอ ตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยกบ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  กบช่างแมงแล้วตัวนี้ช่างแมงแล้วเฮ้ย กบกบกบเกิดช่างแมงกดออกไปได้ด้วยโอ้ย ไอไอ hunter ไอ hunter กบ กบซาโตชิ อยู่ข้างๆกูเลย ฆ่ากูสิฆ่ากู เฮ้ย เฮ้ยกบชี้ เอ้ยไม่ใช่กบชี้แต่ว่ามันกบไอเนี่ยกบนินจาเฮ้ยอยากได้เออช่างแม่งไอตัวเนี้ยช่างแม่ง มึง อือ โอ้ย ไอพวกเวนเอ้ย หลุดมันเดี๋ยวมันจะหลุดไป พวกเวนกบมันก็หายากพอตัวนะ เออมึงไม่ต้องมาท้าสู้กูอีก เออเออโอ้แทนาลู โอ้แรมเพชรโอ้ รีบเลยผมอะผมต้องรีบเลยเออค้างเลยเนี่ยนี่ไงโอ้โหรีบรีบรีบไม่รู้ว่ามันจะไป respawn ตอนไหนนะซึ่งตัวที่ผมชอบ สุดๆเป็นอีกตัวหนึ่งเลยเกงก้าก็ชอบแต่กบผมชอบกว่า งงสิ ไม่หรอก <laughs> ไม่งงหรอกทำไมมันแหลกบ่อยจังวะ สงสัยเปิดคอมมาห้าหกวัน คอมใกล้ระเบิด นะเออ <laughs> คอนนกน่าจะไม่ได้ใช้นะมึงอย่านะมึงอย่า กูว่าอย่างนี้ เออ ผมจะเคืองมากเลยถ้าเกิดมันมันมันไม่ได้เฮ้ยตัวนี้ผมชอบนะน่ารักดีตัวเนี้ยมันใช้ ใบไม้บนหัวฟาดได้ด้วยนะเออ วิ่งวิ่งโอ้โหจะถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ โอเคนะครับนะก็กลับมาอีกรอบหนึ่งกับที่แม่งไม่มีกบชี้แล้วนะเออนะ <laughs> เพราะไอ้เก่งกล้าไอ้ตัวข้างบนเลย เออค้างค้างโอเคนะครับนะผมน่าจะถึงเวลาน่าจะพักผ่อนคอมพิวเตอร์ของผมน่าจะ สักพักใหญ่เลยนะ เออกบชี้ก็ไม่ได้เออกบกบกบยังมีกบอีกชนิดหนึ่งนะฮะกบที่มันเป็น อ่าน้ำกับ fighter นะฮะใช่ป่ะกบลูกออสอะลูกออส ลูกออสไหนวะเอาหาแป๊บ ออสอยู่ใต้นี่แหละ คอฟฟี่ครัช ไหน ไหนวะตัวตัวอะไรอะตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไร มานี่ ลูกออส โอ้โห ไวมาก พี่วีนไวมากโอเค อัดอีกสักหน่อยนะกันนะฮะผมก็น่าจะ อัดจบคลิปไปแล้ว ซึ่งคลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งช่วงนี้ระบบ อ่าโปรแกรมโปรแกรมอัดของผมมันก็เริ่มเออเออแล้วกับคอมพิวเตอร์ผมที่เริ่มเออไปทุกวันทุกวัน donate ได้นะครับยังยังตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดให้ donate เพราะ sub ผมยังอยู่แค่ง่อยๆอยู่ นะฮะ ผมไม่ได้หวังเรื่อง sub เพราะผมอยากผมหวังเรื่องนี้เว้ยผมอยากเล่นเว้ยแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค หวังได้ก็ดีเลยเว้ยโอเคนะครับแล้ว part นี้เราได้ Haunter มาหรือเกงก้าแล้วกันเนาะจบมันเรียกมันคือเกงก้าปะ ถ้าเกิดผีล้วนเนี่ย ผีล้วนป่าวะ ผีล้วนกับพิษปะไม่น่าไม่น่าไม่น่าพิษ กับพลังจิตจริงจริงด้วย พลังจิตปะวะ มั่ว ก็มั่วไปหมดเลย นะ เออ อ่าฮะ อ่าฮะถือว่าตัวนี้เฮ้ยดูดู skill ก่อน skill มันมีอะไรบ้างนะฮะ อ่า status โอ้โห attack ว่ะสาย attack มี Shadow Punch แล้วก็ อะไรเนี่ย เฮ เฮเวพอดิซิ อะไรวะ แล้วไหนท่าหลับวะไม่มีนี่อะไรอ่ะ ฮะเก่งก้า เก่งก้าอะไรอะไรของมึงเนี่ยเก่งก้า ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ อยู่ในน้ำนะฮะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ยิว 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 มันคือเซลกูเม่ใช่หรือไม่ ในเรื่องโทริโกะนะ ใครน่าจะเคยดูน่าจะรู้ get กันนะฮะ เออเป้าหมายต่อไปนะฮะ มินิริวนะครับนะเออต้องไปที่ desert เอ้ยไม่ใช่ desert มินิริวเกิดก็แย่แล้ว โอเค ช่างมันเถอะมินิริวเกิดที่ที่ไหนก็ช่างมันผมไปศึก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 ษาเอานะฮะ แต่มานี่ มานี่ ตอนนี้ก่อนจบคลิปแล้วกันนะ อ่าแมงมุมน้ำ เออ แรงจังวะ แรงจัดเลย Shadow Punch ธาตุน้ำโอ้โหตีเข้านิดเดียวเองวะ โอ้โหล่อผมซะ เจ็บปวด ไซเคนิเคซิสอะไรเนี่ยเออ นะโอ้โห พลังจิต หลับแล้วหลับแล้วอ๋อพลังจิตอันนี้คือหลับโอเคโอเคผมผมจะจำ โอเคที่เหลือเราก็ฆ่ามันให้ตายแล้วหวังว่ามันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ตีผมติดตายหานะ ขออีกสักรอบเดี๋ยวขออีกสักรอบอย่านะอย่านะอย่านะอย่าเออ เออตาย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 แน่แน่ตายแน่แน่ขอ Buster Ball ก็แย่แล้วโอ้โหลิบใบ อ่าบวก เอ ดี เค มั้ง นะซึ่งไม่ได้ต้องการเลยนะเอาเอามาใส่แล้วนะ ถ้าเกิดได้พวกอะไรอ่ะ อ่าเฮ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดผมจะเอาพวกหิน mega นะครับผมต้องไปตีบอส mega ใช่ป่ะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดใครรู้ก็บอกบอกกันหน่อยเลยแล้วกันนะครับนะก็เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันอาจจะกระตุกหน่อยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ขัดใจหรือได้ทำอะไรมากนะครับนะก็แค่มาจับ Pokemon ให้ดูนะครับเดี๋ยว part หน้าผมจะทำ ไอ้ปาชาโม่ผมไอ้แบบว่าวิวัฒนาการนะครับนะโอเคผมสัญญาเลย part part ที่ห้านะฮะ ทำปาชาโม่วิวัฒนาการโอเคนะครับ ก็เผลอ เก่งกล้าด้วย